เปเปอร์ ท่านนายอำเภอ ท่านรองผู้บังคับการกรมพัฒนาที่หนึ่ง ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลและก็พี่น้องประชาชนและท่านผู้มีเกียรติครับ ผมในนามของจังหวัดราชบุรี รู้สึกยินดี และเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านทั้งหลายได้มาร่วมกันทำกิจกรรม ที่เป็นประโยชน์ ในวันนี้ ผมเชื่อว่าพวกเราคงทราบดีว่าในขณะนี้ โลกของเรา มีความเปลี่ยนแปลง ในเรื่องสภาพอากาศ เป็นอันมาก
เป็นอย่างยิ่งครับที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในครั้งนี้นะครับ
ค้างค้างนิดหนึ่งนะค้างนิดหนึ่ง
แล้วก็พาดขึ้นมาไม่จับมือเดียวโอ้โหแล้วดูพี่
เดี๋ยวโดนหัวนะ
เดี๋ยวไม่ตอกมือ
ระวังหัวนะเพื่อนนะ
ระวังหัวระวังหัวไอเบียร์ ไอเบียร์ทำดีกว่าไหม ไม่พูด ตียืนไม่ได้
กันแล้วหนึ่งเหรอ
เวลากิจกรรมนะครับขอเรียนเชิญน้องวิรวันนะครับ รวมถึงคุณชัชชัยมโนสารโสพลนะครับขอเรียนเชิญด้วยครับ ตามเลยนะครับร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบหกนะครับร้อยห้าสิบ